สวัสดีพี่น้อง บ่มีหยังครับ ถ่ายยูทูบเบอร์ให้เบิ่งครับ
ส่วนกันแซวซ่าแซวซ่า
เอ้า ไม่หยังนั่นน่ะ
ช่วง
บ่เป็นช่องที่ 5 บ่
ช่วงรอออกคิวครับพี่น้องนะครับ อันนี้ยูทูบเบอร์ แม่จื้น พ่อจื้น ยายจื้น ป้าจื้น
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่
กองอยู่นี่เบิดพี่น้อง
กองอยู่นี่เบิด
เทิงยายเทิง
แม่น
สี่ช่องตำกัน หนึ่ง สอง สาม
ตึ้ง แม่นหยังอีกบาดนี้ อันนี้ช่องช้างครับ
สวัสดีครับ คุณรักแมววงประโอน ช่องพี่เขมนะครับ กมลชัย
สวัสดีช่องคุณช้างครับ อันนี้ช่องไผนี่
ช่องปุ๊กลุก
อันนี้ช่องปุ๊กลุก สวัสดีปุ๊กลุกครับ
สวัสดีจ้า
อันนี้ช่องสายใย
อันนี้ช่องสุสายใยลำเพลิน Official
ปิดละติ ก็เว้าม่วน
แล้วมันเงือดกักกักเสียงเว้าเพิ่นกับม่วนก็เสียงข่อยเว้าอีกแม่ ข่อยเฮาร้องแม่
เอาก็เจ้าของบ่ม่วนอยู่แต่ใดแหม
ไปรับตาฟังข่อยก็ฮู้เลย ต้องงาม แม่นอีหลี
เว้าขึ้นนี่นะยังเหมือนคำเว้าจังได๋ เสียงเว้าจังได๋มอยไปหมดอารมณ์
เป็นหยังก็
เจ้าบอก
เสียงเว้าเป็นหยังก็
พ่อละแม่
โอ้
อันข่อยฟังเสียงเจ้ามื้อนั้นข่อยไปนอนหลับจนว่าตื่น
เข้าแถวไปไสบัด โอ้ เข้าแถวไปเอาซ่องส้นซ่องพะนะ
บรรยากาศของแต่งตัวนะครับ พี่เขมเพิ่นก็แต่งแล้วแล้ว ว้าด มันคือหล่อแท้ล่ะพี่
ฮะ
เกิดมาร้อยวันพันปีบ่เคยเห็นอ้ายหล่อปานนี้เลย
อยู่นำกันมาแต่โดนๆ นี่
อยู่นำกันมาตั้งแต่ 4 6 7 ปีแล้วครับพี่น้อง
โอ้
กำลังมีมื้อนี้หล่อสุดๆ เลยอ้าย อ้ายหล่อสุดก็คือมื้อนี้เลย
มันเป็นน้ำไฟบ่
บ่แม่นล่ะ
ตึง
โอ้ โทษครับ โทษครับ โอ้ ตึง เอ้ โอ้ย ส้นแล้วก็ตึงเลยวันนี้
เอาไปเฮ็ดหยังดอกพี่น้อง ถ่ายกัน ถ่ายกันนี่แหละพี่น้องเบิ่ง
ขออนุญาตกันด้วยจ้ะ
บ่แม่น เห็นแล้วตั้งแต่โดนแล้วคือแบบ โอ้ย บ่กล้าเข้า บ่กล้าเข้าใกล้ ไม่กล้ามาถ่ายแหม
อยากอายเป็นเขิน
อยากอายคนสวยเนาะ
เป็นเขินๆ ยังไงอะไรบุ
อู้ มันเป็นยังไงบุ ก็อยากอายคนสวยอะ ไม่ โอ้ย
สวยมากเลย
สวยมากเลย สวยมาก
เพิ่นว่าเพิ่นบ่กล้าเข้าใกล้ เพิ่นว่าเพิ่นย้านหนู หนูฉีดยาแล้วเด้
ฮะ
ว่า ว่าซ่า
ฉีดวัคซีน
อย่ามาบอกเลย
เพิ่นว่าอย่าบอกแฮงหลายว่าซั่น
ครับผม
เพิ่นบอกเฮาสิว่าอย่าบอกแฮงหลาย
เออ แม่น
เฮาคือม่วนไปซั่น
เอา
มาม่วน เรามาม่วนเนาะ
มีไปอีกประมาณสี่คนเนาะค่ะเนาะ
คือว่าสี่
แต่เดือนหนึ่ง สอง สาม สี่
ใส่เดี๋ยวนี้สี่
โอ้ ในกระจกความ
ในกระจก
โอ้
เอาคู่แฝด
คู่แฝด เอาคือแก้มแดง
อันนี้คือสายใย
แก้มแดง ปากแดง ตาดำ คือฉ่ำ
แต่งหน้าแล้วๆ ครับพี่น้อง
วันนี้เขมมาแบบจืดๆ นะครับ
จืดดอก น่าจะฮ้องแต่งจืด เขมมันเฒ่า
ยังบ่แต่ง
แต่งคำนี้
โอ้ย แม่นบ่คะ
คือวางซา
เขาก็มีแนวบอกอยู่เนาะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนะครับ ถึงจะไม่แต่งก็ดูดี ดูแล้ว
ใช่ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ผู้สาวปากแหว่งแต่งได้ก็ไม่งามนะ
แต่ผม โอ้ย ครับ
เหลือแอน
อ๋อ เหลือพี่แอน พี่แอนอยู่นู่น เหลือพี่ คืออันนี้ขาดพี่แอนคนเดียว
ครับ
แต่หนูก็เหมือนแอนอยู่นะคะ
โอ้ย แอนยังไง
แอนตาซิน
ผู้ใดอยากติดตามเพิ่นก็ได้เลยครับ พี่สุสายใยนะครับผม มานี่อีกหนึ่งช่องของลำเพลิน OFFiCIAL นะครับผม มาเกิดใหม่ประมาณ 5 6 7 มื้อเองครับพี่น้องนะครับ คนติดตามนะ
แม่นหยังบาดนี้ โอ้ เห็นเขาซนกันก็เลยมาซนนำเขา เอาซนนำลาวแน่ซั่น
8,000 คนแล้ว
ตึง
โอ้ ขอกำลังใจ ขอยอดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
ครับ
กดซุกดนั่นแหละค่ะพี่น้อง
นี่นะครับผม ในตระกูลลำเพลิน OFFiCIAL เฮาเนาะ
โอ้ย อึดแนวเฮ็ดพี่น้อง เอากล้องไปส่องเจ้าของว่าสวยมากพะนะ โอ้ยเนาะ เออ
ประมาณ 1,000 คนครับพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไป
นะครับผม ตอนนี้นะครับผม โอ้ย แม่นหยังนี่ เอ้า เบิ่งนี่ <laughs> นี่ก็ช่อง นี่ก็ช่อง
ฟังเพิ่นเว้ากัน
นั่นก็ช่อง นั่นก็ช่อง
สิบ่เว้า
แม่น เฮาฟังเพิ่นก็แล้ว
ตอนนี้กำลังดาวน์โหลด
โอ้โห นี่ช่องตึ้ง
เพิ่นดาวน์โหลดคลิปอยู่
ตึ้ง
เพิ่นโหลดคลิปอยู่
โหลดคลิปอยู่ค่ะ
เอานะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ช่องตามช่องนะครับ
น้องแอนอยู่พุ้นแล้วเด้ น้องสูเพิ่นย่างมาถามแล้วเด้ว่างั้น
ใส่วิกทำไมเอามาโผล่หน้า
เพิ่นย่างมาถาม เฮารอหยัง เอาชุดมาใส่ให้น้องสุแหม
พระเอกก็มาหลายคนแท้นี่
ฮะ
คือลูกว่าเลย
สองคน
อีหยังสองคน
นั่นไง เบิ่งในกระจกคือมีสี่ห้าคนนะ
แต่กี้บ่กล้าเข้าใกล้เพิ่น เบิ่งหั้นเพิ่นบอกว่าฉีดยาแล้ว เลยก็มานั่งใกล้ๆ เพิ่นพี่น้อง น้องสุ
ทำตัวนะ
สายใยของเรานะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นอันพิธีกรของอันนั้นคือเก่าอยู่ติ
รอลิฟต์ได้
ครับ นะครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำใดก็ปุ๊กลุก
เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า
ฮะ คือเอาไว้ส่ำนี้ โอ้ ลงจัก 10 คลิปโลดมื้อนี้
นิทานเรื่องความหล่อนะ
คงคอนเซปต์ครับ
จ้ะ
ตึง
ตึง แต่ว่าช่วงนี้บ่ทันได้ตึง
คือบ่ เอ๊ะ
มันเก็บภาพแล้ว
อันนี้บ่ตึงแล้ว
จ้ะ
ไปเต้า
ไปเต้าทั้งหมดแล้วบ่ เต้า
ทางคุณกำลังเต้าเต้าครับผม
คงคอนเซปต์ครับพี่น้อง
ทางพี่กำลังเต้าเต้า
มีจืนเฮา โอ้ แม่น
ทางนี้กำลังเต้าเต้า พี่หม่ำนะครับผม พี่หม่ำ เฝ้ายืนงง ลาบแล้วเมียน้อยแม่ร้อยอย่างแรง
กูขี้เดียดคิ้วมึงว่ะ คือปิงตีนควายนี่
<laughs> กองจ้องกองจ้องไปแล้วพี่น้อง กองจ้องกองจ้องไปแล้วพี่น้อง
ตลกระดับประเทศ
เออ
เอามาฟังเพลงแล้ว
เป็นตลกที่มีเกียรติ
เออ
ทั่วประเทศก็ฮู้จักเขา
เออ
เทปไหน เทปนี่บ่
ครับ
คนเทปไหน เทปนี่บ่ หรือเทปต่อจากไหน เทปนี่บ่
ยังบ่ทันได้
บ่
ถามบอส บอสครับ พี่หม่ำเลาถามว่าเทปใด
เทปไหนวะ
ของเฮาเทปใด
เทปนี่เหรอมั้ง
ว่าบ่าย 3 ไหม
แม่นี่บ่าย 3 แล้ว
ครับ
บ่าย 3 ครึ่งแล้วเนี่ย
ครับ เปิด
ติดตาม
เอา มา มา มา
ตึงเลยนี่ครับ ตึงเลย
ผมขอโทษ เป็นงัวคือแมวเลยผมเอ้ย
ตึงเลย
เออ
เอา
นี่แหละคนมัก
สุดยอด
นี่แหละ ไป เดี๋ยวพอกันไม่ได้เลยนะ
ครับผม ครับผม ครับ โอ้ย
เจ้าเป็นเจ้าผู้รู้เลยนะ
โอ้ย ตายแล้ว โอ้ มันตำแฮงแท้ มันตำแฮงแท้
บ่ ข้อยบ่ได้ว่าหยัง ข้อยว่าเฮานี่แหม
เอา บ่เคยถ่ายอัน
เอา
โอ้ ก็คือโพดแท้
โอ้ย คือโพดโพดแท้ เอา
จนลาวตื่น
ตำตึง ตำตึง
แล้ว
โอ้ย เวียนหัวไปหมดเลย
พี่หม่ำลาวก็เลยสิว่า อัน สรุปสูมาออกรายการกูหรือกูออกรายการสูเลย
ว่าเป็นกันเองนี่เนาะ
แม่น แม่น แม่น
โพดโพดแท้ เป็นกันเองแท้นะครับ เอาบัดนี้ เอาเบิ่งนี่ เบิ่งตานี่ เดี๋ยวไปอยู่ข้างนอก
มันหันตำตึงว่าเป็นประตูเป็นหยังหรือยัง มันบ่เป็นหยัง
สรุปแล้วไปเบิ่งประตู ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งประตู
ประตู เอาบ่ได้เบิ่ง
เอาไปยังซั่นนี่ เอาออกได้แล้ว บ่มีผู้ใดเป็นแล้ว
ไปแล้ว
ออกไปบ่ได้ ถ่ายกันเองอยู่นี่แหละเจ้า
แม่นเด้อ
ออกไปบ่ได้ เอาอัน ถ่ายกันเองอยู่นี่แหละ
แม่จื้นพ่อจื้น ยายจื้นป้าจื้น เจ้าลองย่างตำประตูคือลาวเสียงดังๆ
หวา
แม่น
คือมันมีเขต
แนวใด แนวใด
เว้ากันอยู่ดีแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เว้ากันอยู่ดี เออ คือนี่ล่ะ พี่น้องมาพบมาพ้อกันแล้วบัดนี้ เอาไปซิน้องๆ เมือก่อนเด้อบัดนี้ ประมาณนี้ เนี่ย ใช้มือทุบเลยนะ
โอ้ ใช้มือทุบ
เอาพี่น้อง เอา สวัสดีครับ
โอ้ย หงายหลังเลยพี่น้อง
คล้ายๆ ลักษณะ
ครับ ครับ
ต้องตาสูงมือก่อนว่าระยะจังหวะ
แต่ว่าลาวตำไปแต่เจ็บแฮงว่าหั่น
ต้องทุบให้มันเสียงดังตึมเลย
อันเขารุมถ่ายวิดีโอ เจ้ามานั่งเฮ็ดหยังโมกโกกอยู่นี่ผู้เดียว
นั่งหลับ
เจ้าคือบ่ไปอันถ่ายคลิปถ่ายหยังนำหมู่
โอ้ย เอาแต่ถ่ายเถอะ
เป็นแนวใด
สิเก็บขวดนี่ไว้
ฮะ
ฮะ
คือบ่ไปถ่ายนำหมู่
ถ่ายได้มันต่ำกันตั้งตึงเลย ช่องต่ำกัน
ตึงตึง
ช่องต่ำกันนะ
ต้องต่ำกันพะนะ ไม่หยังล่ะพ่อ
อันนี้เขมกับไม้ส้น
ครับ สวัสดีครับ อันนี้พ่อไหลกมลแซม
เก็บขวดน้ำนี่ไว้
สุคนสุขกับพี่น้อง
แม่น เอาไว้ให้หยังขวดน้ำ
งวดสิมาเนี่ย งวดสิมา
พ่อหม่ำเพิ่นไปไสบ่
งวดสิมา
เพิ่นมาไปพ้อกันพุ้น
ครับ บรรยากาศครับ
อันนี้คนลากเสียง
พี่เปิดไฟให้หนูหน่อย
คนลากเสียง คนลากเสียง
ร้องเพลงในดอกบ่มีดนตรีก็ร้องได้ นี่ล่ะเอิ้นว่าเลือดศิลปิน
แม่นหยังล่ะ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เบิดพี่น้อง
ฮะ แม่นหยังเฮ็ดหยังกัน
ร้องเพลงเกาหลี
แต่ยืนเต้นก็มี บ่มีเพลง
คือสวย
สวยบ่
โอ้ย เข้าใกล้คักหลาย
เอาน้ำเพิ่นขึ้นเลิศแท้
เป็นหยัง
แซ่บแม่นบ่
แซ่บคือลำเพลินบ่
คือบ้านเฮาดู
แม่นบ่
บ้านเฮาเป็นหยัง
แซ่บ
อันนี้เข้าใกล้มันก็ไม่น่าเกลียดดิ เพราะว่าเราปรับกล้องมุมไกล
เข้าใกล้น่าเกลียดสิ
ใช่ มันปรับกล้องมุมไกลไง แต่ถ้าคืออาการใช่แล้วเขาบางทีได้เห็นฮอดดัง
ฝากช่องนี้ด้วยจ้า
ช่องไหนเนาะจ้า
ศิวดลมาชุดสีม่วง
แต่ว่าตอนนี้โปรโมทอันฝากในช่องของพ่อแหลมนำแน่เด้อค่ะ FC ทุกคนค่ะ
แม่น พ่อแหลมเราหลายหลาย FC เรา
ขอความเมตตาด้วยค่ะ
บอกเป็นตะลึโตนนะ อ๋อ ตะลึโตน ตะลึโตน
ฝากช่องแหน่ ฝากช่องแหน่
หนูฝากหนูฝากช่องนี้ด้วยค่ะ สุสายใย
สี่ช่องห้าช่อง
จ้า
สายใยลำเพลิน
ให้
อันฝากช่องสุสายใยลำเพลิน Official นี่ด้วยค่ะ
ฉันกะ
เปิดไฟเอามา เอามา
ฝากช่อง
โอ้
สายยุ่ม
ฉันก็ให้ฝากนำแน่ อัน ครับ กำลังสิเปิดอยู่แถวอำเภอเลิง กำลังรับสมัครพนักซ่องแหม
ซ่องหยังล่ะ
เออ ซ้อมลำเพลิน ซ้อมก่อนพี่น้อง ทวนเอาเด้อท่อนน่ะ
อุ้ย เดี๋ยวว่า
<laughs> น้องบอกให้จำซอยกันล่ะแหม
อันอิหยังก่อน
บอกไว้หรอก เขาไม่มีสีไหม
โอ้ บ่
มีสีไหม เออ มีสีไหม
มาแม่วัด
โอ้ย มันโฮมกันใส่ความเย็นไว้แล้ว
สำเนียงเสียงดังกังวาน
เสียงดังกังวานหมด
เจ๊เจิ้น เจ๊เจิ้นแต่พอหนาวแล้วมัน
บอกแล้วว่าถือหนาวบ่ได้เห็นว่า
ซ้อมเพลงก่อนพี่น้อง
เก่าลำนำหน้าสู่ความบันเทิงสร้างความ
สืบสาน
มรดกหมู่เฮา สืบสานมรดกหมู่เฮา ลำเพลินของเราไม่เศร้าหรอกนา
พิณแคนดัง
ก้องแว่วมาเมื่อแฟนจ๋า
ลำเพลินยุคใหม่ หางเครื่องมากมายสดใสแพรวพราว ผมหนุ่มโจ ขอก้าวนำทีมหนุ่มสาว ผ้าเจ้าผ้ามวล โอศิลปะอีสานล้วนๆ ล้วนๆ ผู้ล้วนๆ ล้วนๆ ชวนให้เด็กใส่กัน แฟนสงสาร ขอให้กำลังแรงใจอย่าได้วางปล่อย มรดกสิบ่ดังลอย ขอสู้แม่นต่อไปด้วยธารน้ำใจสดใสจากท่าน เชียร์ให้ยาวนานลำเพลินอีสาน สร้างสรรค์ผลงานให้ดีเยี่ยม ให้ดีเยี่ยม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แอน แอน
กราบลง
แอน อรดีขอ
แอน
แอนกลับลงกลางใจ
แอนยังจำได้
ออกเดินสายทั่วถิ่น อยู่วงมานานแฟนเพลงทุกท่านคงได้ยิน ด้านศิลปินไม่ยิ่งหย่อนกว่าใครใคร วันนี้มา
เป็นวัด
โชว์ผลงาน
สร้างมรดกอีสาน
ให้ตำนานยืนยง เพื่อแฟนทั่วไทยด้วยหัวใจอันเรืองรอง ขอบพระคุณพี่น้อง ขอรับรองด้วยดวงใจ
ทั้งศาสตร์และศิลป์ด้านลำเพลินและคลองสังวาสบ่ คลองสังวาส ขอน้อม
สมบัติเดี๋ยวผมว่าก็ได้ เดี๋ยวเอาปีบ่ต้องเอาปี ต้องหาเจ้าเลย แต่สิให้เจ้าว่าเนี่ย ต้องเอาปี
ทั้งศาสตร์และศิลป์
ทั้งศาสตร์และศิลป์ด้านลำเพลินคลองสังวาส ขอน้อมอภิวาท ยังยืนหยัดไม่สูญหาย หนึ่งในอีสานด้านผลงานไม่รองใคร เริ่มแล้ว พ.ศ. ใหม่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กว่าเดิม
เสียงลำ
หมอลำเพลินอ้อน กราบวิงวอน ทั่วทั้งแผ่นดิน แฟนจ๋าคงได้ยิน ทั่วทั้งธนินทร์ช่วยส่งเสริม
ผู้ใดเนาะ
มรดกอีสาน โอ้ สืบสานมรดก
มรดกปู่ย่าตายาย
ยืมวอนแฟนช่วยเสริมช่วยต่อเติมเป็นพลัง
ไปพร้อมกันไปเลยบ่
สาวน้อยเพชรแพง หมอลำเพลินเงินล้านเนาะ
บ่แม่น เออ แม่นๆ เออ สาวน้อยเพชรแพง เออ แม่นๆ ของแม่ลำเพา
สาวน้อยเพชรแพง
พระราชทานการันตี มรดกอีสาน
ฝากผลงานด้านหน้าเวที รวมพลังทุกสถานที่ เจอกันให้ดีด้านผลงาน หมอลำเพลินเงินล้าน คุณพ่อสงกรานต์ฝากไว้ยิ่งใหญ่ แม่สุภาพบอสโจฝากไว้ ขอให้มันใจเชียร์ ขอบคุณไมเดีย นี่คือผลงานอันดี
น้อมรับไมตรีจาก
จากแอนทัน
กับว่าแอน อันหลังจากท่อนนี้เขาลา
กันเลยเนาะเอาลองมาอ่ะ
กันไปเลย
บ่อย่ามันจะบ่หลง
แม่น
แอน อรดีขอกราบลง
ทั้งศาสตร์และศิลป์มา
ทั้งศาสตร์และศิลป์ ทั้งศาสตร์และศิลป์ด้านลำเพลินและสังวาส คลองนั่นล่ะ ผมบ่ถือคำนี่ล่ะ ทั้งศาสตร์และศิลป์ด้านลำเพลินคลองสังวาส ขอน้อมอภิวาทยังยืนหยัดไม่สูญหาย หนึ่งในอีสานด้านผลงานไม่รองใคร เริ่มแล้ว พ.ศ. ใหม่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กว่าเดิม
หมอลำคนอ้อน
กราบวิงวอนทั่วทั้งแผ่นดิน แฟนจ๋าคงได้ยิน ทั่วทั้งธนินทร์ช่วยส่งเสริม สืบสานมรดกปู่ย่าตายายให้เหมือนเดิม ก็แฟนๆ ช่วยเสริม ช่วยต่อเติมเป็นพลัง
สาวน้อย
เพชรแพง เปิดเงิน
ว่าได้บ่ ให้นั่นเอาสาวน้อยแพงหมอลำเพลินได้ร้องนำกันมันจะม่วน
หมายถึงท่อนนั้น
หมายถึงท่อนใด ท่อน
หมอลำคนอ้อน
หมอลำคนอ้อนกราบวิงวอนทั่ว
ทั้งแผ่นดิน แฟนจ๋า
เออ ให้ตัวร้องผู้เดียว บัดนั้นจะเอาบัดนี้ สาวน้อยแพงหมอลำเพลินเงินล้านจะคือกัน เอาทั้งศาสตร์และศิลป์
ทั้งศาสตร์และศิลป์ด้านลำเพลินครองสังวาส ขอน้อมอภิวาทยังยืนหยัดไม่สูญหาย หนึ่งในอีสานด้านผลงานไม่รองใคร เริ่มแล้ว พ.ศ. ใหม่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กว่าเดิม
หมอลำคนอ่อนกับพี่บอลทั่วทั้งแผ่นดิน แฟนจ๋าผมได้ยินทั่วทั้งแผ่นดินช่วยส่งเสริม
มรดกอีสาน สืบสาน เออ
ตายายให้คงเดิม แฟนๆ ช่วยส่งเสริม ช่วยต่อเติม ลากมายาวเลยติ
ก็วัด ก็จังมาขึ้นบอสก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำเพลินเงินล้าน หนึ่งเดียวที่ภาคอีสานแชมป์โลกพระราชทานการันตี มรดกอีสานฝากผลงานด้านหน้าเวที รวมพลังทุก
ฝากทุกท่านหรือฝากผลงาน
ฝากผลงาน ผลงานด้านหน้าเวที รวมพลังทุกสถานที่เชียร์กันให้ดีด้านผลงาน หมอลำเพลินเงินล้าน คุณพ่อสงกรานต์ฝากไว้ยิ่งใหญ่ แม่สุภาพบอสโจฝากไว้ไกลๆ ให้ช่วยเชียร์ ขอบคุณแม่เดียแฟนเพลงทุก ในปีนี้ขอไมตรีจากแฟนท่าน จากแฟนท่าน เอาให้มันแน่ นั่นแหละ มัน
เริ่มก่อนมาเลย ผมนมโจมาเลย
ผมนมโจ ขอก้าวนำทีมหนุ่มสาวพาเจ้า เอาศิลปะอีสาน
ไปเข้าไปในสตูเลย
สิไปแล้วติบาด
เออ เพราะว่า
เอาซั่นน่ะ ไปคือกันซั่นน่ะพี่น้อง
เวลานี้ซ้อมเพลงกันหรือว่า แม่น เตรียมความพร้อม ได้เวลาแล้ว
ทดสอบเสียง โอ้ แบ่งท่อนเพลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมที่จะเข้าห้อง เตรียมเข้าสตูเพิ่นนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับ นะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บักหล้าแหน่เด้อนะครับ เขม กมลชัย ลำเพลิน OFFiCIAL พ้อกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด